สวัสดีครับ พบกับรายการ Teddy หมีมีเรื่องนะครับ และสำหรับวันนี้ก็เจอกับ Teddy Mark นะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ Toyota Alphard SC นะครับรุ่นท็อปเบนซินที่หลาย ๆ คนใช้กันนะครับ รุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะพาดูโดยละเอียดเลยนะฮะและที่สำคัญท้ายคลิปจะมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษอย่างไรติดตามชมจนจบคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ และสำหรับ Toyota Alphard SC นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซีนะครับ 183 แรงม้า และก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ Super CVT นั่นเองนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับแรงม้าแรงบิดที่ดีพร้อมความประหยัดด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ว่าจากภายนอกก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่มจากภายนอกแล้วกันนะฮะว่า Alphard SC มีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ 3 ดวงนะฮะในรุ่นท็อปนี้ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential หรือไฟเลี้ยววิ่งที่เราเรียกกันนะครับ รวมถึงชุดกันชนด้านหน้าแบบสปอร์ตสังเกตได้และเป็นล้อ 18 นิ้วนะฮะของตัวท็อปตัวเบนซินเท่านั้นจะต้องเป็นล้อลายนี้เลยล้อ 18 นิ้วนะฮะมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดมีป้องกันการชนอะไรครบหมดเดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันในรายละเอียดกันอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูข้างๆกันสำหรับด้านข้างก็เช่นกันบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตนะครับก็จะมีเป็นสเกิร์ตข้างๆนะครับตลอดข้างๆนี่เลยแล้วเราก็มาดูด้านท้ายกันได้นะฮะด้านท้ายก็จะคงความเป็นสปอร์ตเหมือนกันนะครับเป็นไฟทับทิมแนวตั้งนะครับแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตตรงท้ายนี่นะฮะ เดี๋ยวดูไฟท้ายกันนะครับไฟท้ายก็สีแดงๆแบบสไตล์ Alphard นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าภายในนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นที่ภายในของ Alphard SC ก็แน่นอนนะฮะความเป็นสปอร์ตก็คือภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะหนังสีดำจากโรงงานญี่ปุ่นเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับลายไม้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะและสำหรับคนขับก็จะมี memory ด้วย 3 ตำแหน่งนะครับ ส่วนเบาะคนนั่งข้างๆเราก็สามารถปรับไฟฟ้าให้เขาได้เหมือนกันนะครับ และที่พิเศษนะฮะของเบาะคู่หน้านี้ก็คือมีเบาะร้อนเย็นนะครับเป็นเบาะพัดลมนะฮะกับปรับ heat ได้นะฮะส่วนกุญแจก็จะเป็นตัว start engine start นะครับพกกุญแจไว้กด start เหยียบเบรกได้เลยทันทีนะครับความสะดวกสบายค่อนข้างเยอะนะครับและสำหรับรุ่นนี้เองจอหน้าจะเป็นจอของทางญี่ปุ่นนะครับเป็นจอแบบ Android นะครับเสียบเล่นกับตัว Apple CarPlay ได้นะครับรองรับได้หมดและตัว Digital Mirror เองเป็นกล้องมองสำหรับด้านสูงนะฮะเพื่อความปลอดภัยในการขับนะครับเราเองปกติถ้าเกิด เราอยู่ข้างหลังเนี่ยมีจอเพดานมาอาจจะบังสายตาตรงของกระจกมองหลังได้นะครับเราเองก็จะเป็นภาพอยู่บนนี้เลยทำให้เรา ไม่เจอบังจากจอหลังนั่นเองนะครับและสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับ อันนี้โดยจากตรงนี้เลยอันนี้คือ Automatic High Beam นะฮะในกรณีที่เราขับในที่มืดขับอยู่คันเดียวนะฮะไฟหน้าเองเนี่ยจะฉีกกว้างๆนะเพื่อความปลอดภัย ในการขับขี่นะครับ รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นตัว power door ก็คือว่าประตูไฟฟ้าเองเนี่ยเราสามารถ กดเพื่อเป็นแมนนวลได้ นะครับในกรณีที่ มีเด็กเล็กหรืออะไรอย่างนี้นะครับ และสำหรับความปลอดภัยนะครับของรถ Alphard และ Vellfire นะครับเรามาเริ่มต้นกันนะครับที่ตัว LTA ตัวนี้เนี่ยจะเป็นออปชันที่ความปลอดภัยในกรณีที่ว่าเราขับรถออกนอกเลนนะฮะเราสามารถเปิดระบบได้จากตรงปุ่มนี้เลยนะครับ และเราเองสามารถกดเข้าไปเพื่อเซตตั้งค่านะครับของ LTA ได้นะครับ กรณีถ้าเราขับออกนอกเลนนะฮะระบบจะมีเสียงเตือนนะครับพร้อมกับ คอยขืนพวงมาลัยเราให้เราขับอยู่ในเลนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดออกต่างจังหวัดก็ลองใช้ดูนะแต่ถ้าขับในเมืองก็ ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะรถมันค่อนข้างเยอะนะฮะอาจจะทำให้เราเสียจังหวะในการขับนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับตัว Parking Assist นะฮะก็คือเซ็นเซอร์ช่วยจอดแหละครับ ทั้งหน้าและก็หลังนะฮะเซ็นเซอร์ กะระยะในการจอดนะครับ ส่วนต่อไปตัว PKSB เนี่ยเป็น ออปชัน ช่วยเบรกอัตโนมัติในกรณีที่รถมีความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองเหมือนปล่อยไหลมากกว่านะครับกรณีถ้าเราเหยียบคันเร่งและเร่งไปเนี่ย อันนี้คือไม่เบรกเอง ออปชันนี้จะเหมือนกับว่ากรณีเราติดรถไฟแดงติดไฟแดงนะครับแล้วแบบรถเราไหลไปเจอท้ายรถคันอื่นอันนี้มันหยุดเองครับมีทั้งหน้าและก็หลังเลยนะครับตัว PKSB อันนี้นะครับ ส่วนมาอีกอันนึงนะครับตัว PCS เนี่ยเป็นระบบ ช่วยเบรกนะครับเหมือนผ่อนเบรกนะฮะในกรณีที่เราเองเนี่ย ควรจะในระยะที่เราจะต้องเบรกแล้วแต่เราอ่ะไม่ได้เบรกนะครับระบบนี้จะมีเสียงเตือนด้วยพร้อมเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกนะฮะไปที่2ล้อหน้านะครับเพื่อ ลดการเบรกแบบรุนแรงเพื่อลดระยะเบรกด้วยให้สั้นลงนะครับตัวออปชันนี้แต่ยังไงเราก็ต้องเบรกเองนะฮะซึ่งออปชันนี้เราเข้าไปเซตค่าได้นะครับเราสามารถตั้งค่า อ่อนแก่ได้นะครับ จริงๆแล้วเราก็ควรจะตั้งให้แบบให้มันอ่อนหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ากรณีแบบเราขับอยู่ในเมืองทั่วไปอย่างเงี้ย เราเองไปใกล้ถ้าเราไปตั้งไว้แบบเยอะๆมากเราไปใกล้ท้ายรถเขาบางทีมันเบรกให้เองก่อนเลยมันจะเหมือน engine brake ก่อนนะครับเพราะนั้นเราตั้งอ่อนๆไว้ดีกว่า นะครับ ส่วนถัดมานะฮะเป็นตัว BSM นะฮะก็คือ blind spot นั่นเองนะครับ blind spot ก็คือ อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับเปลี่ยนเลนนะครับ อย่างที่เรารู้ดีกันนะครับ ส่วนตัว RCTA อันนี้นะครับออปชันนี้เมื่อเราถอยรถนะครับออกจากช่องจอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้างหรือถอยออกจากซองจอดนะครับแล้วถ้ามีรถมาตัดหลังเรามาตัดผ่านด้านหลังเราแล้วตัวรถเองจะหยุดโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อป้องกันการเฉี่ยวชนได้นะครับส่วนตัว RSA อันนี้ก็จะเป็น ออปชันที่อ่านป้ายจราจรนะฮะ อย่างเช่นเจอป้ายความเร็ว 60 กิโลเมตรอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ขึ้นตรงที่หน้าปัดนะครับ ว่าเตือนเราเฉยๆว่าอ่านป้ายจราจรนั่นเองนะฮะ และอีกออปชันนะครับที่สำคัญเป็นพิเศษเลยนะฮะก็คือออปชัน Radar Cruise Control นะฮะออปชันนี้เนี่ยจะทำงานต่อเมื่อเราเปิดกับ Cruise Control นะครับพอเปิด Cruise Control แล้วเราเซตนะฮะความเร็วหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถ กดตรงปุ่มนี้ได้นะครับเพื่อเว้นระยะห่างจากท้ายรถคันข้างหน้านะฮะจะเว้นได้3ระยะนั่นเองนะครับ ก็คือไกลหน่อยจนถึงใกล้ที่สุดนะครับ คือถ้าข้างหน้าเบรกเราเบรกเองตามระยะที่เราตั้งไว้นะฮะถือว่าเป็นออปชันที่สะดวกสบายมากนะฮะในการแบบขับออกต่างจังหวัดไกลๆยาวๆนะครับอันนี้ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเบาะนั่งแถวที่2กันนะฮะ เบาะนั่งแถวที่2ที่เขาเรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แบบ First Class เลยนะครับบนเครื่องบินเลย นี่ครับเป็นเบาะอย่างนี้เลยและที่เป็นมิกกี้เมาส์ก็คือที่พิงหัวเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับตัวเบาะเองก็พนักพิงเป็นไฟฟ้าปรับพนักพิงไฟฟ้ามีพักน่องนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ส่วนเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเราเองก็ใช้มือดึงแค่นี้เอง นะครับ มีโต๊ะตรงกลางวางแก้วน้ำวางของได้นะครับมีมือจับ นะครับ ตัวท็อปนะฮะ มีม่านบังแดดผู้โดยสารตอนหลัง มีครบเลยรวมถึงไฟบนเพดานก็เป็นไฟ ambient ปรับสีได้ทั้งหมด16สีนะครับแล้วแต่ที่เราชอบเลยนะฮะก็สวยดีไฟเพดานก็จะเป็นอ่านหนังสือเป็นไฟ LED ด้วยนะครับนะฮะถือว่านั่งกว้างนั่งสบายมากๆนะฮะแล้วสำหรับแถวที่3เองก็ถือว่านั่งได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยฮะ สำหรับแถวที่3เนี่ยฮะ อันนี้คือ นั่งสบายนะฮะขาสบายหลังสบายพิงหัวได้สบายนะครับหรือนั่งกัน3คนก็ยังได้เพดานค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่ากว้างมาก แถวที่3นี้เองเราก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ เอนพนักพิงก็ได้ เอนได้เยอะมาก อันนี้ยังนั่งและเหลือเลยฮะ ส่วนแถวที่3นั่นเองนี้เราสามารถพับเพื่อเก็บของพับได้กว้างแค่ไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับเบาะแถวที่3นะฮะเราจะแยกเป็น2เบาะนี้ฮะเราสามารถพับเบาะเพื่อแยกพับซ้ายแขวนกับด้านขวาแขวนนะฮะเดี๋ยวผมลองพับให้ดูก่อนนะครับว่ามันกว้างได้แค่ไหนนะครับเริ่มจากเราเลื่อนก่อนนะฮะ เลื่อนเสร็จปั๊บเราพับเลย แล้วเราก็ดึงเบลต์มาเพื่อล็อกกับตรงนี้ เนี่ยครับ ถือว่ากว้างนะฮะนี่พับด้านเดียวนะ นี่ครับ พอพับแล้วได้พื้นที่เยอะมากจะเก็บจักรยานจะไปขี่จักรยานหรือจะเก็บของถือว่าจุของได้เยอะมากๆนะฮะและส่วนตรงนี้เองก็เป็นหลุมเก็บของนะครับค่อนข้างลึกเหมือนกันเก็บของได้เยอะนะครับ นี่ก็หลุมเก็บของเหมือนกันนะครับ ไม่ได้หนักเลยฮะเอาลงก็คือเบาแรงเอาขึ้นก็ไม่ได้หนักเลยคุณผู้หญิงจริงๆก็ทำได้นะครับ เอาลงมาก็ปิดลงมาเลย เนี่ยครับถือว่าสะดวกสบายมากๆครับฝาท้ายเองก็ไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับได้ชมทั้งภายในและภายนอกของรถเรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับท้ายรายการนะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับคือเป็นเจ้าของ Alphard และ Vellfire นะครับได้ง่ายๆนะฮะเพียงออกรถแค่ 190,000 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเลือกผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 28,000 บาทก็ได้เช่นกันฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันออกรถนะฮะทุกอาชีพไม่มีเงื่อนไข หรือจะเลือกรับชุดแต่ง LX Mode นะครับซึ่งทาง Teddy Auto Sale เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงแต่ผู้เดียวในประเทศไทยนะครับรวมถึงการรับประกันในระบบของไฮบริดนะครับทุกรุ่นเรารับประกัน 5 ปี 100,000 กิโลนะครับพร้อมใบ Certificate นะครับจากโรงงานญี่ปุ่นนะครับ มี Roadside Assistance นะฮะช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงตลอด 1 ปีนะครับโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจรทั้ง 4 สาขานะครับพร้อมส่วนลดค่าแรงและค่าอะไหล่นะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางข้างล่างนี้นะฮะเดี๋ยวทางทีมงานขึ้นไว้ให้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกันยานี้เท่านั้นนะครับ ขอแจ้งก่อนเลยว่าพิเศษจริงๆสำหรับเดือนกันยานี้สนใจยังไงลองสอบถามกันเข้ามาดูก่อน นะครับและสำหรับวันนี้นะฮะรายการ Teddy หมีมีเรื่องนะก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ